ท่าน KD สำเริงทองพราว ท่าน KD คุณรัตน์สารวิโรจน์ ท่านผู้นำ ท่านสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านค่ะ KD กานต์มณีธานรัตนะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีจริงๆนะคะ จากการมณีมานั่งทบทวนตัวเองนะคะ จากการตัดสินใจของตัวเอง รับโอกาสที่ได้รับจากท่าน KD สำเริงและท่านไดมอนด์สมรเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ก็ทำให้การมณีมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลคุณแม่ดูแลครอบครัว แล้วก็ยังสามารถที่จะกระจายโอกาสให้กับทีมงานได้มากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ตั้งใจรับฟังโอกาสในวันนี้ให้ดีนะคะ แล้วการตัดสินใจของท่านในวันนี้อาจส่งผลที่ดีมากๆ ส่งโชคดีให้กับคนรอบข้างของท่านก็ได้นะคะ เราได้รับฟังเรื่องราวของธุรกิจพอลิน่านะคะ ประวัติของบริษัทแล้วได้รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นค่ะสามารถสร้างชีวิต สร้างธุรกิจสร้างอนาคตให้กับเราได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรารู้จักท่านประธานเจริญสุขกิตอิทธินะคะ ซึ่งเป็นผู้ ก่อตั้งบริษัท Paulena Network นะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านสังคม และก่อตั้ง Paulena Network ขึ้นด้วยปณิธานที่ว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วกันนะคะ ท่านต้องการเปิดโอกาสทางสุขภาพและทางรายได้ให้กับคนไทยนะคะ และผู้ที่ดูแลธุรกิจดูแลบริษัท Paulena Network ก็คือท่าน MD พิสารกิตอิทธิค่ะ บุตรชายคนโตของท่านประธานเจริญสุขนะคะ ซึ่งดูแลบริษัทอย่างดีนะคะ และบริหารงานสืบสานปณิธานของคุณพ่อมาอย่างต่อเนื่องนะคะ บริษัทของเรานะคะ มีความมั่นคงนะคะ เรามีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพนะคะ มี โรงงานผลิตที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ เรายังมีสำนักงานสาขานะคะ ที่สุโขทัยกว้างใหญ่สวยงามนะคะ ที่พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะ มีห้องประชุมที่รองรับได้จำนวนมากเลยนะคะ แล้ว ล่าสุดนะคะ เราก็มีโรงงานผลิตแห่งใหม่ค่ะ Paulina International นะคะ ผลิตสินค้าเพื่อ รองรับ สมาชิก Paulena Network โดยเฉพาะนะคะ แยกออกมาจากเจริญสุขหุ้นชิวนะคะ ซึ่ง ผลิตสินค้านะคะทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณนะคะส่งนะคะส่งทั่วนะคะทั้งพอลิน่าด้วยแล้วก็ส่งทางด้านอื่นๆด้วยนะคะตอนนี้เรามีพอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลที่ผลิตสินค้าป้อน Paulena Network โดยตรงนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่า ระบบการตลาดนะคะของพอลิน่าเป็นอย่างไรแตกต่างจากระบบการตลาดของระบบธุรกิจทั่วไปอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะ ส่งอนาคตให้กับพวกเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะ ใน ระบบการตลาดทั่วไปสินค้าทุกอย่างจะเริ่มต้นที่การผลิตใช่ไหมคะ สินค้าที่เราซื้อใช้กันอยู่ทุกวันนะคะเริ่มต้นผลิตที่โรงงานผลิตนะคะซึ่งต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 40% นะคะต้นทุนบวกกำไรของผู้ผลิตนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 40% ของราคาสินค้านะคะแล้วผ่านขั้นตอนของการโฆษณาการค้าส่งการค้าปลีกซึ่งเราเรียกว่าเป็นขั้นตอนการตลาดซึ่งก็มีค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ 60% แล้วพวกเราซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้บริโภคจ่าย ราคาสินค้าที่ 100% ถูกไหมคะนะคะทีนี้นะคะสินค้าที่ผ่านคนกลางเหล่านี้นะคะถ้าพอลิน่านะคะในระบบพอลิน่าเราปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะก็คือไม่ต้องผ่านคนกลางที่เห็นแต่นะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองเช่นกันนะคะ เรามีโรงงานผลิตของเราเองค่ะแต่ว่า สินค้านะคะ ผ่าน ไม่ผ่านคนกลางนะคะแต่ให้โอกาส เรา ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็น สมาชิกนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าโดยตรงจากบริษัทเราบริโภคเองไม่ต้องเสียกำไรให้คนกลางถูกไหมคะแล้วนะคะยังสามารถที่จะ จะเรียกว่าอะไรนะยังสามารถที่จะทำการตลาดนะคะใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ นะคะ ถ้าเราใช้ดีเราสามารถบอกต่อนะคะ
กำลังจะตัดไปเรื่อย
เปลี่ยนที่ซื้อ นะคะ ให้เป็น รายได้นะคะเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับเราเปลี่ยนที่ซื้อเราก็ได้รับรายได้นะคะค่าการตลาด 60% จากคนกลางที่เราเห็นก็มาเป็นรายได้ของสมาชิกดีไหมคะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแผนพอลิน่านะคะพาเราเป็นเศรษฐีได้อย่างไรนะคะ Paulena Network นะคะมี รูปแบบรายได้ในระบบ Dynamic Multi Generation System ซึ่งนะคะมี ผังนะคะมีรายได้2ทางค่ะคือรายได้แผน A นะคะซึ่งเป็นรูปแบบรายได้รายวันเกิดจากการจับคู่ต่างสายและรายได้ในแผน B ซึ่งเป็นรายได้รายเดือนนะคะ รายได้ทั้งหมดมี8ทางนะคะกำไรขายปลีกมีโบนัสบริหารเครือข่ายโบนัสรายได้รายเดือนนะคะโบนัสบริโภคโบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุนท่องเที่ยวโบนัสกองทุนบริหารนะคะเราสามารถได้ทุกทางตามนี้เลยนะคะตามที่เราทำคุณสมบัติได้แต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันใน รายได้ในรูปแบบที่2ก็คือโบนัสบริหารเครือข่ายนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มรับได้ทันทีที่เริ่มทำเลยนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกนะคะไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติอะไรมากมายเลยค่ะเพียงแต่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปมีสำเนาบัตรประชาชนมีสำเนาสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้พอแล้วสามารถสมัครเข้าร่วมธุรกิจได้เลยนะคะค่าสมัครก็ไม่ได้สูงนะคะ107 บาทเท่านั้นเองนะคะเราก็จะมีชื่อเป็นสมาชิกธุรกิจนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าให้ครบ 1,500 PV นะคะซึ่งแล้วแต่เลือกได้ว่าจะเป็นสินค้ารายการไหนนะคะสำหรับ วันนี้นะคะการมณีแนะนำนะคะ1รหัสสินค้า1รหัสธุรกิจที่ได้รับรายได้รับคะแนน 1,500 PV แล้วก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอย่างคุ้มค่านะคะชุดหนึ่งที่แนะนำก็คือชุดโปรโมชั่นโสมเกาหลีตังกุยพลัสค่ะ1ขวดแล้วก็พอลิน่าเคดี2ขวดนะคะ เพียงแค่ 2,950 บาท จากราคาเต็มๆ 4,900 บาทนะคะเราสามารถซื้อได้นะคะในราคา 2,950 เราจะได้คะแนนทั้งในแผน A แล้วก็ในแผน B พร้อมๆกันเลยแล้วก็ทำธุรกิจเติบโตนะคะ ยิงนกตัวเดียวยิงกระสุนตัวเดียว ยิงกระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวขอโทษค่ะนะคะ นะคะมาดูค่ะนะคะแผนการตลาดของ Paulena Network 1 ธุรกิจนะคะสามารถขยายเครือข่ายและสร้างธุรกิจได้500ถึง 6,000 บาทต่อวันจากการ สมดุลคะแนนนะคะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าจับคู่ต่างสายโดยที่คะแนน 1,500 PV เรานับเป็น1แต้มนะคะ เมื่อ มีคะแนนต่างสายซ้าย1ขวา1จับได้1คู่เรา มีรายได้500 บาทนะคะมาดูนะคะลองดูตัวอย่างนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ สมมุติเราสมัครเข้ามาด้วยรหัสโปรโมชั่นที่การมณีแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อเริ่มต้นแล้วเราจะมี ชื่อในผังธุรกิจนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนแนะนำญาติเข้ามานะคะเพื่อที่จะมารับโอกาสดีๆได้มาบริโภคผลิตภัณฑ์ดีๆได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆร่วมกับเรานะคะสมมุติว่าเราแนะนำ A เข้ามานะคะซื้อสินค้า1รหัส B เข้ามาซื้อสินค้า1รหัสคนละ 1,500 PV เราก็เท่ากับว่ามีซ้าย1แต้มขวา1แต้มจับได้1คู่มีรายได้500บาท ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะและในขณะนี้ตอนนี้ A ก็เป็นสมาชิกธุรกิจอยู่ในทีมงานของเราในสายงานของเรานะคะเขาก็มีเพื่อนมีญาติของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆออกไปนะคะถ้า A ไปแนะนำเพื่อนมา1คนนะคะในฝั่งซ้ายซื้อสินค้าชุดใหญ่ 6,000 PV นะคะเพื่อนอีก คนหนึ่งนะคะมาซื้อในฝั่งขวา 6,000 PV ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ A ก็จะมีซ้าย4แต้มขวา4แต้มนะคะจับได้4คู่ 2,000 บาท แล้วคะแนนของ A นะคะซ้าย4ขวา4รวมเป็น8ถูกไหมคะก็ส่งขึ้นมา ให้กับเราด้วย แต่เรายังไม่มีรายได้นะคะเป็นคะแนนรอไว้เพราะ ธุรกิจของเราเป็นแบบจับคู่ต่างสายนะคะตอนนี้คะแนน8คะแนนมาสายเดียวในฝั่ง A ก็คือรออยู่นะคะเราก็มาดูค่ะในฝั่ง B นะคะ B ก็มีเพื่อนมีญาติเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะแนะนำต่อไปนะคะ B อาจจะแนะนำเพื่อนเข้ามานะคะ2คนนะคะซื้อสินค้าคนละชุดใหญ่ 6,000 PV เช่นเดียวกันก็หมายความว่า B ก็จะมีซ้าย4แต้มขวา4แต้มจับได้ 2,000 บาท นะคะ 2,000 บาทแล้วนะคะ8คะแนนของฝั่ง B ค่ะก็จะส่งขึ้นมาให้เราด้วยเมื่อมาจับคู่กับฝั่ง A ที่รออยู่แล้วตอนนี้นะคะเท่ากับเรามีซ้าย8แต้มขวา8แต้มนะคะคือรวมแล้วเนี่ยฝั่งละ 12,000 คะแนนนะคะ 12,000 PV ซ้าย8ขวา8จับได้8คู่คู่ละ500ก็คือ 4,000 บาท นะคะ 4,000 บาท แบบนี้นะคะ ถ้านะคะมาแบบนี้ทุกวันนะคะฝั่ง A มา 12,000 PV เท่ากับ8แต้มฝั่ง B มา 12,000 PV เท่ากับ8แต้มซ้าย8ขวา8ทุกวันเราก็จะมีรายได้วันละ 4,000 บาททุกวันค่ะนะคะ30 วันก็เป็น 120,000 บาทต่อเดือน นะคะจากการ เริ่มต้นธุรกิจ 2,950 ใช่ไหมคะแล้วเราทำธุรกิจกับคน2คนขยายออกไปเราสามารถมีรายได้ถึงวันละ 4,000 เดือนละ 120,000 แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพราะในธุรกิจของพอลิน่าค่ะเราเป็นระบบไตรนารี1รหัสสามารถขยายได้3สายงานนะคะตอนนี้เราสร้างไว้2สายงานเรายังสามารถสร้างเพิ่มสายที่3นะคะถ้าเราไปแนะนำสาย C เข้ามาค่ะแล้วก็ทำงานกับ C ให้เติบโตออกไปนะคะมีรหัสเข้ามา วันละ8แต้มนะคะ 12,000 PV เท่ากับว่านะคะเรามี3สายงานสายละ8แต้มนะคะ8 3 24แบ่งจับคู่ก็คือ12คู่ค่ะ12คู่คู่ละ500ก็คือ 6,000 บาท ถ้าเราทำธุรกิจ3สายงานนะคะเราสามารถจะมีรายได้สูงสุดถึงวันละ 6,000 ถ้ามาทุกวันวันละ 6,000 ก็คือเดือนละ 180,000 บาทค่ะนะคะพอไหมคะนะคะถ้าไม่พอเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้ในแบบ VIP นะคะเพราะ1ชื่อหรือ1บัตรประชาชนของเรานะคะสามารถที่จะสมัครทำธุรกิจได้ใน 1-4 ธุรกิจนะคะถ้าเราสมัครเป็น VIP ก็คือสมัคร4ธุรกิจเลยนะคะ ซื้อสินค้า4ชุดนะคะถ้าชุดละ 2,950 บาท 4 ชุดก็คือ 11,800 บาทได้สินค้านะคะก็คือโสมโก4ขวดแล้วก็พอลิน่าเคดี8ขวด รวมแล้วนะคะ ได้สินค้าไปพร้อมที่จะ ดำเนินธุรกิจเลยนะคะและนะคะเราจะ ได้รหัสทำธุรกิจถึง 6,000 PV 4 รหัสนะคะ4รหัสถ้าได้คะแนนไป 6,000 PV นะคะจำนวน 11,800 บาทนี้ แผนการตลาดของพอลิน่านะคะ ถ้าเราสมัครแบบ VIP ค่ะ4ธุรกิจนะคะเราสามารถสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ 24,000 บาท นะคะถ้ามาทุกวันวันละ 24,000 ก็คือเดือนละ 720,000 ใช่ไหมคะลองมาดูกันนะคะว่าได้ยังไงค่ะ สมัครทำธุรกิจแบบ VIP เราจะมีรหัสธุรกิจ4รหัสนะคะ4รหัส1รหัสสามารถสร้างได้3สายงานผังธุรกิจของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือ01ของเรานะคะมี3สายงานครบแล้วคือ02 03และ04ในชื่อของเราเองนะคะ ก็01ก็คือครบ3สายงานนะคะเราก็มาสร้างสายงานได้ที่02 3สาย03ได้3สาย04ได้3สายรวมแล้วก็คือ9สายงานนะคะสร้างธุรกิจได้สูงสุดที่9สายงานถ้า แต่ละสายงานนะคะเติบโตเต็มที่มาวันละ8แต้มนะคะ8แต้มแบบนี้ก็แปลว่าทุกธุรกิจนะคะเติบโตสูงสุดมีรายได้สูงสุดก็คือรหัสละ 6,000 บาทนะคะทั้ง01 02 03 และ 04 นะคะชื่อเราทั้งหมดใช่ไหมคะ4รหัสก็คือ4รหัสรหัสละ 6,000 บาท4รหัส 24,000 บาทถ้ามาทุกวัน30วันก็คือ 720,000 บาทต่อเดือนค่ะ เราพูดกันนะคะว่าเราสามารถที่จะมีรายได้สูงสุดนะคะ ถึงเดือนละ 720,000 นะคะจากการที่เราแนะนำขยายต่อก็จะมีคำถามค่ะมีคำถามว่าธุรกิจนี้เป็นลูกโซ่หรือเปล่า คนมาก่อนได้เปรียบใช่ไหมนะคะการมณีเองเคยคิดแบบนี้นะคะตอนที่มาฟังในครั้งแรกแต่พอฟังรายละเอียดแล้วไม่ใช่นะคะธุรกิจนี้ยุติธรรมค่ะแซงกันได้นะคะยังไงลองดูนะคะถ้า A มาก่อนเลยนะคะแล้วมาแนะนำก กมาแนะนำขอ ขอมาแนะนำกมาแนะนำขอ1คนแล้วก็มาแนะนำเราอีก1คนนะคะเราเองนะคะสมัคร3รหัสนะคะสมมุตินะคะสมัคร3รหัสแล้วเราแนะนำ4สายงานนะคะ2สายงานต่อ02 2สายงานต่อ03แบบนี้นะคะแปลว่ายังไงแปลว่าเราจะมีรหัส ที่มีรายได้ถึง3รหัสรหัสละ 4,000 บาทนะคะ3รหัสก็คือ 12,000 บาท 12,000 บาทค่ะคนที่ได้รับก็คือเรา นะคะแล้วกล่ะคะกมาก่อน กเป็นผู้แนะนำเรานะคะสิ่งที่กได้ก็คือคะแนนของเราค่ะจับคู่กับคะแนนของขอนะคะกได้รับ500 บาท ส่วน A ค่ะมาก่อนเลยนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีรายได้ค่ะนะคะไม่ได้สำคัญหรอกค่ะว่าใครมาก่อนหรือมาหลังสำคัญว่าเราทำมากเราก็ได้มากแซงหน้าคนที่มาก่อนไปได้ทั้งรายได้ทั้งตำแหน่งเลยนะคะเป็นความยุติธรรมนะคะแซงกันได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับผลงานนะคะถ้าทำด้วยกันได้ด้วยกันทุกคนนะคะถ้าใครไม่ทำก็ไม่มีรายได้แล้วนอกจากความยุติธรรมแล้วธุรกิจนี้ยังมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยค่ะนะคะถ้าเราทำธุรกิจไว้ในวันนี้นะคะสร้างรายได้เอาไว้เดือนละ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่อยู่นะคะ ทายาทของเราสามารถที่จะเข้ามารับ มรดก จากรายได้ที่เราสร้างไว้มารับธุรกิจที่เราสร้างไว้แล้วก็ทำต่อเนื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะธุรกิจพอลิน่าเป็นธุรกิจของเราเองค่ะนะคะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจอิสระที่เริ่มได้เลยสำหรับทุกๆท่านนะคะลองดูตัวเรานะคะถ้าตัวเรา นะคะซึ่งได้รับการแนะนำจาก upline หรือผู้แนะนำของเรามาแล้วนะคะเราเองก็สามารถที่จะไปแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับเพื่อนให้กับญาติของเรานะคะ ถ้าเราไปแนะนำกอแนะนำขอเข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกับเขานะคะทำงานร่วมกับกอให้เติบโตขยายสายงานได้นะคะมีคะแนนเข้ามาซ้าย8ขวา8ขอเติบโตมีคะแนนมาซ้าย8ขวา8แบบนี้นะคะทั้งเรานะคะทั้งกอทั้งขอต่างคนต่างเติบโตด้วยกันมีรายได้วันละ 4,000 เดือนละ 120,000 ดีไหมคะนอกจากเราสามารถที่จะ ทำธุรกิจของเราเองแล้วเรายังสามารถที่จะขยายธุรกิจขยายโอกาสให้กับคนรอบข้างได้ด้วยเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันนี้นะคะซึ่งคนที่กำลังต้องการ อาชีพต้องการรายได้ต้องการธุรกิจมีมากมายเราสามารถช่วยเขาได้นะคะตรงนี้ค่ะ ธุรกิจพอลิน่านะคะเลือกได้ค่ะนะคะท่านอาจจะเลือกเริ่มต้นทำธุรกิจแบบ1รหัสนะคะโดยที่ลงทุนเพียงแค่ 2,950 บาทก็สามารถมีรายได้ถึง 6,000 บาทต่อวัน 180,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าท่านคิดใหญ่นะคะการมณีแนะนำเลยค่ะนะคะทำทั้งทีทำให้ใหญ่ทำให้คุ้มไปเลยนะคะทำธุรกิจแบบ VIP 4 ธุรกิจลงทุนเพียงแค่ 11,800 บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ 24,000 บาทต่อวัน 720,000 บาทต่อเดือนค่ะลองปรึกษากับผู้แนะนำของท่านนะคะถ้าท่านพร้อมนะคะ VIP 4 รหัสลงไปเลยนะคะแต่ถ้าไม่พร้อมนะคะลองปรึกษาดูค่ะว่าทำยังไงอาจจะนะคะค่อยๆเติมทีละ1หรือ2รหัสก็ได้นะคะค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาส ตอนนี้หลายๆท่านกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะว่าการตัดสินใจของเรามีผลยังไงบ้างนะคะไม่ตัดสินใจเสียอะไรนะคะได้ฟังวันนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านมองเห็นโอกาสค่ะว่าทำธุรกิจพอลิน่าสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอนาคตได้นะคะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ถึงนะคะรหัสละ 180,000 บาทต่อเดือนหรือถ้า4รหัสก็คือ 720,000 บาทต่อเดือนนะคะบางคนกำลังตัดสินใจแล้วมันจะได้ไหมน้อได้ไหมน้อเอาไม่เอาเอาไม่เอานะคะลองดูนะคะว่า ถ้าท่านไม่ทำในวันนี้นะคะคิดว่ามีคนทำใช่ไหมคะคนอื่นที่ฟังนะคะฟังพร้อมกันเนี่ยค่ะอาจจะมีคนอื่นที่ตัดสินใจทำเป็นไปได้ไหมคะว่าคนอื่นที่เขาทำนะคะเขาอาจจะไปรู้จักกับญาติของท่านสักคนหนึ่งเพื่อนของท่านสักคนหนึ่งคนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งนะคะมีใช่ไหมคะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักอยู่เนาะค่ะถ้าเราไม่ไปแนะนำแล้วคนอื่นมาแนะนำแบบนี้นะคะ ทำธุรกิจเติบโตไปด้วยกันนะคะ ทั้ง3สายงานเติบโตเนี่ยนะคะคนอื่นที่มาแนะนำญาติเราเพื่อนเราคนรู้จักของเราเขาสามารถที่จะมีรายได้วันละ 6,000 เดือนละ 180,000 รายได้เป็นของเขาไปแล้วนะคะแต่ถ้า วันนี้เราตัดสินใจเข้าเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็ไปแนะนำเข้ามาซะเองค่ะญาติเราเองเพื่อนเราเองคนรู้จักของเราเองถ้าเราแนะนำเข้ามานะคะเราสามารถที่จะรับรายได้ตรงนี้เองนะคะวันละ 6,000 เดือนละ 180,000 สำหรับ1ธุรกิจดีไหมคะนะคะ เพื่อนเราญาติเราเนาะเราแนะนำเองดีกว่าค่ะนะคะในวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะ เลือก โอกาสได้3ทางนะคะทางเลือก3โอกาสนะคะโอกาสแรกนะคะบางท่านอาจจะเริ่มต้นแค่คิดว่าสมัครแค่ใช้สินค้าราคาทุนก็คุ้มแล้วนะคะสินค้าดีมีคุณภาพทั้งกลุ่มสุขภาพทั้งกลุ่มการเกษตรนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะตรงนี้ตรงนั้นก็คุ้มนะคะหรือบางท่านบอกว่า อยากได้ รายได้เสริม มีงานประจำอยู่แล้วแต่ยังอยากมีรายได้เพิ่มอีกพอลีน่าก็เป็นโอกาสตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะหรือถ้าท่านเหมือนกับการมณีนะคะซึ่งมองหาธุรกิจมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้อยู่นะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังได้นะคะพอลีน่าเลือกได้และไม่ว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหนนะคะ พอลีน่าก็เป็นโอกาสที่พร้อมสำหรับท่านนะคะท่านตัดสินใจในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านมีทางเลือกอยู่2ทางนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ระหว่างทำไม่ทำทำไม่ทำนะคะถ้าท่านไม่ทำยังไงก็ไม่มีโอกาสสำเร็จถูกไหมคะ แต่ท่านลองทำ มีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะคะโดยเฉพาะนะคะถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจกับทีมงาน Paulina Smart Business ซึ่งพวกเรานะคะมีระบบรองรับมีพี่เลี้ยงมี upline คอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนความสำเร็จของทุกท่านอยู่แล้วขอเพียงแต่เราก้าวเดินเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ ในการทำงานทุกอย่างนะคะถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีมันจะเป็นคานผ่อนแรงให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นและก็เหนื่อยน้อยลงใช่ไหมคะนะคะในการทำธุรกิจพอลิน่าก็เช่นกันนะคะเรามีเครื่องมือที่เป็นคานผ่อนแรงที่ดีมากๆนะคะนอกจากเราจะมีระบบแผนการตลาดซึ่งสร้างรายได้ได้อย่างดีแล้วนะคะเรายังมีเครือข่ายแล้วเราก็ยังมีระบบออนไลน์นะคะที่สามารถเป็นเครื่องมือทำงานทำเงินและสร้างธุรกิจให้กับท่านได้นะคะโดยใช้นะคะระบบ ออนไลน์ทั้ง YouTube Facebook Line นะคะ โดยที่เรามีระบบมากมายนะคะวันนี้เราก็กำลังทำงานผ่าน Facebook Live กันอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นรวยมากขึ้นเร็วขึ้นได้กับระบบเครือข่ายของเรานะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะ ตั้งเป้าหมายร่วมกันทำงานร่วมกันนะคะใน ช่วงนี้นะคะทีมงาน Paulina Smart Business ของเรามีโครงการ Go to Andaman นะคะท่องเที่ยวในประเทศนะคะซึ่งอย่างหรูโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดสัมมนานะคะ ท่องเที่ยวต่างประเทศกันเฉลี่ยประมาณปีละครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ซึ่งภาวะโควิดเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนค่ะมาเที่ยวในประเทศแต่นะคะ รับรองเลยค่ะว่า สนุกสนานนะคะมีความสุขไม่แพ้กับต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะทีมงานของเรานะคะ ในขณะที่ใครหยุดกันนะคะเราไม่หยุดค่ะโควิดหยุดโลกไม่หยุดเราค่ะเพราะว่าเราสามารถทำงานผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะมากมายนะคะแล้วทางบริษัทก็ยังมีโปรโมชั่นสนับสนุนให้กับพวกเราอีกนะคะตอนนี้นะคะมากมายเลยนะคะ นอกจากรายได้ตามแผนการตลาดแล้วนะคะยังมีรายได้โปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Dragon นะคะได้ gift voucher มาเพิ่มอีก 2,000 บาทค่ะ SD 4,000 นะคะ GD 8,000 Diamond 9,000 ลองมาศึกษาดูค่ะโอ้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเราก็มีโปรโมชั่นอีกนะคะทีมงานของเรานะคะทำงานกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เติบโตได้มากมายค่ะนะคะและเราก็มีนะคะระบบที่รองรับความสำเร็จของทุกๆท่านนะคะเข้ามาทำงานด้วยกันค่ะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ รวยทั้งทีรวยทั้งทีมกับ Paulena Network ค่ะสวัสดีค่ะ